Forza สามห้าศูนย์ นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น สี่สิบ วัตต์นะครับผม ขาวต่ำขาวสูงนะครับตำแหน่งใต้ไฟหน้าแบบนี้นะครับ มาดูลำแสงนะครับคนขี่นะครับก็จะเห็นแสงอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ขึ้นขาตั้งคู่อยู่นะครับเดี๋ยวเอาขาตั้งลงแป๊บ อ่า นะครับพอขาตั้งลงนะครับก็จะเต็มๆแบบนี้นะครับ นี่ไฟต่ำนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าไฟสูงนะครับผม อันนี้ต่ำนะครับสูงต่ำพร้อมกันนะครับดูไฟสูงนะครับปลายแสงอยู่ที่ตึกนู้นนะครับ อ่าแล้วก็สูงอย่างเดียวนะครับผมเปิดสูงค้างนะครับพาร์ทไฟสูงนะครับ หรือขี่ขี่อยู่พาร์ทไฟสูงอย่างเดียวนะครับก็จะนู่นเลยครับแสงอยู่ที่ตึกชั้นสองชั้นสามนู่นนะครับผม อ่า location นี้นะครับ ถ้าไปเห็นที่อื่นไม่ใช่ ถ้าไปเห็นเพจอื่นไม่ใช่ไฟของทางร้านนะครับ เพราะว่าจะมีคนชอบก๊อป รูปนะครับไป หลอกขายลูกค้านะครับเพราะแสงของคนอื่นเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผม อ่า ดูติดตั้งสปอตไลท์ก็เลือกแสงดีๆนะครับผมอ่าคู่เดียวจบครับ SUNBEAM ประกันหกเดือนเต็มครับผม